ไทยลีก สองพันสิบหก เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ว่าทีมไหนสโมสรใดจะมีผลงานดีตลอดทั้งฤดูกาล แม้บางทีมจะออกสตาร์ทได้ดีก็ตาม แต่ผลงานในสนามที่สวยงาม สุดท้ายแล้วก็ต้องชี้วัดกันด้วยตัวเลขอาราบิกบนสกอร์บอร์ด ตัวจบสกอร์สำคัญมากกับทีมแต่อีกหนึ่งบทบาทที่หนักไม่น้อยในเกมลูกหนังทุกยุคทุกสมัย คือตำแหน่ง Playmaker หรือผู้เล่นสร้างสรรค์เกมในเชิงรุก วันนี้เจ้าพ่อ Assists แห่ง บี จี เมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม และฤดูกาล สองพันสิบสี่ เขากำลังจะกลับมาทวงคืนบัลลังก์นี้แล้วในปี สองพันสิบหก ตะภคิณ ไก่แก้ว
ก็ตอนนี้ก็ ไทยลีกก็เปิด สองแมตช์แล้วก็ ตัวเองก็ เต็มที่ครับแล้วก็ฟอร์มตัวเองตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่ค่อยเข้าเข้าที่เข้าเข้าทางเท่าที่เท่าที่ควรแต่ก็พยายามทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับครับผม ก็ตอนนี้ก็เรื่องความฟิต แล้วก็แท็กติก ต่างๆที่โค้ชให้ครับก็ พยายามจะทำมาให้เต็มที่กับที่โค้ชวางไว้แล้วก็จะช่วยทีมให้เต็มที่ไม่ว่าจะลงตัวจริงหรือว่าเป็นสำรองเปลี่ยนลงไปครับครับผม อย่างตำแหน่ง playmaker นะครับก็ตอนนี้ก็มีเยอะครับแต่ก็ มีมีบ้างอยู่แล้วกดดันแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับทำให้ทีมเรามีตัวเลือกมากขึ้นแล้วก็ ทำให้ทุกคนแข่งขันแล้วก็มีความแข็งแกร่ง ในในตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง playmaker หรือว่าตำแหน่งต่างๆครับแต่ก็ ทำให้โค้ชได้เลือกใช้ได้ในบางแมตช์หรือว่าแมตช์นี้จะใช้คนนี้แมตช์นี้จะใช้คนนี้ครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสโมสรครับครับผม อ่าอย่างผมก็ต้องยกให้เขาอยู่แล้วก็พ่อมดของเราก็คือดาโก้ทาซิสกี้ครับ เขาเป็นคนที่ครองบอลได้เหนียว จ่ายบอลได้แม่นยำแล้วก็บางทีก็สามารถช่วยทีมในการจบสกอร์ได้เด็ดขาดเพราะว่าก็น่าจะยกให้เขาครับ ก็ก็ก็มีตรงที่แบบว่า เขาได้เล่นตำแหน่งนี้บ่อยครับ ผมอาจจะแบบว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งบ้างอะไรอย่างนี้โดยแบบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโควต้าเราเราต้องใช้อยู่แล้วก็คือต่างชาติสามบวกหนึ่งก็เป็นอันนี้อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ดาโก้มากขึ้นแล้วก็ คนไทยก็อาจจะแบบ ค่อยๆสอดแทรกอย่างอย่างเช่นตัวผมครับก็ตำแหน่งเดียวกันอาจจะแบบมีเปลี่ยนในตำแหน่งอื่นบ้างก็ทำให้ดาโก้ตรงนี้คือเขาเล่นประจำก็เลยทำให้การจับจุดของการเล่น playmaker ตัวนี้ทำให้เขาแข็งแกร่งใน ทีมของเราครับครับผม ก็อยู่แล้วครับทุกคน ต้องการที่จะเล่นในเกมเกมแรกแต่เราก็เป็นสิทธิ์ของ ทางทีมงานเพราะเขาจะเลือกคนที่ดีที่สุดในแมตช์แรกเล่นในบ้านด้วยครับ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยกดดันมากก็ แต่เกมมัน มันตื้นนิดหน่อยก็สามารถเปลี่ยนลงไปแล้วก็สามารถช่วยทีมได้พอสมควรก็ เป็นสิ่งที่ดีครับที่ตัวผมได้ พอจะช่วยทีมได้ในในเกมที่ผ่านมาในเกมเกมแมตช์แรกครับครับผม ก็หนึ่งก็ตรงนี้แหละครับตรง แรงกระตุ้นใน ในตำแหน่งนี้ด้วยก็คือ Playmaker เรามี ตัวเข้ามาเยอะๆก็เลยทำให้แบบ เรา จะ มาเหยาะๆแหย่ไม่ได้แล้วครับก็เลยทำให้เรามีแรงกระตุ้นที่จะ เบียดตำแหน่งในของแต่แต่ละคน เพื่อจะลงมาเล่นในสิบเอ็ดตัวจริงหรือว่าเปลี่ยนลงมาเล่นครับก็ เรา เราก็พยายามฝึกซ้อมให้เต็มที่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเกริ่นไปว่า playmaker มัน มันมีหลายคนที่จะสามารถเล่นใน ตำแหน่งนี้แล้วก็ทีมเราแข็งแกร่งมากขึ้นครับก็เลยทำให้ อาจจะยากหน่อยแต่ก็ ปีนี้ก็อาจจะ พยายามทำให้เต็มที่ครับแมตช์ต่อแมตช์ครับแล้วก็พยายามจะเป็น top assist ให้ได้ ในในปี สองพันสิบหก เนี่ยครับครับผม ก็ในแมตช์นี้ที่เราจะเจอทหารบกครับในในบ้าน ในวันที่ สิบสาม เชื่ออยู่แล้วก็เราได้เล่นมาสองแมตช์แล้ว เพราะว่าแรงกำลังมาครับ ก็เลยทำให้ฟอร์มเราดีไปด้วยแล้วก็ทำให้ทีมเราแข็งแกร่ง เพราะว่าอาจจะเป็น ตรงนี้แหละครับที่จะทำให้ผมอาจจะแบบค่อยๆยังไงอะ สร้างแรงกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็สามารถส่งบอลให้เพื่อนได้ยิงไปในแมตช์ต่อแมตช์ได้เรื่อยๆได้ครับผมแฟนบอลก็เป็นสิ่งที่ดีครับในการที่จะหนุน สโมสรของเราหรือว่าจะเป็นนักกีฬาของเราก็ตาม โอเคแหละนักนักฟุตบอลทุกคนไม่อยากไม่อยากมีคนไหนที่เล่นไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยทุกคนอยากเล่นดีครับแต่ผมอยากหนึ่งเลยก็คือกำลังใจจากแฟนบอลเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้นักกีฬาของเราทุกคนเนี่ย มีกำลังใจมากขึ้นก็ฝากฝากตรงนี้ด้วยครับครับผม ครับ
นอกจากสู้กับทีมคู่แข่งแล้วยังต้องสู้กับเพื่อนร่วมทีม สู้กับตัวเอง สู้กับทุกอย่าง แล้วกลับมาเป็นเจ้าพ่อ Assist แห่ง บี จี ให้ได้นะ หมายเลขสิบ